สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วารุณีจะพาทุกคนมาปูกระเบื้องปาเก้ ปูแผ่นปาเก้นะ ซึ่งหลังบ้านมันเป็นปูนไว้ วิธีทำเราก็เกลี่ยปูน เกลี่ยปูนให้เสมอกันนะคะทุกคน ปูนให้เสมอ แล้วก็ไม่ได้จบวิศวะโยธานะคะทุกคน ไม่ได้จบวิศวะโยธานะ ไม่ได้จบก่อสร้างนะ ไม่ได้จบเอกก่อสร้างนะทุกคน เสร็จแล้วก็ใช้แผ่นปาเก้วาง มันจะมีสองฝั่งนะคะ นี่ฝั่งนี้จะเป็นหยัก ฝั่งนี้ก็จะหยักข้างใน แล้วก็จะคว่ำต่อกัน แล้วก็เคาะให้เสมอกันค่ะทุกคน อันนี้วารุณีจะเป็นการเร่งรีบหน่อยนะคะ เพราะว่า กำลังทำ แต่พอดีมีงานเข้ามาค่ะ ก็ต้องละจากตัวนี้เพื่อไปทำงานก่อน ก็เลยจะวางอันนี้ เผื่อมันจะได้แห้งทันเนาะค่ะ วางไว้ ที่หาอะไรมาทับนี่คือกระเบื้องมันงอนะคะ ก็เลยต้องหาอะไรมาทับไว้ เพื่อกระเบื้องมันจะได้ไม่ดีดขึ้น เพราะว่าเราเก็บกระเบื้องไว้นานค่ะ แล้วก็จะหาอะไรมาทับ แล้วพอมันหมาดๆหน่อย เราก็จะมาตกแต่งตีตบๆๆๆลงให้มันแน่นเนาะค่ะเนาะ เราก็ทำเอง บ้านเราเนาะ ขี้เหร่หรือสวยเราก็คิดเอาเองเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามการปูปาเก้กับวารุณี บ๊ายบายค่ะทุกคน